ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุคนนะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ยินข่าวแว่วๆครับ ว่าขายของหลายมื้อแล้วครับแต่ว่ามื้อนี้ ผ่านทางมาพอดีน้องก๊อฟห้องกรีดกราดกรีดกราดโอ้ขายของอยู่นี่เนาะ มื้อนี้กับลุงตู่ก็สิมาซอยอุดหนุนอยู่ครับมื้อนี้ครับ โอ้อย่างนี้ครับนี่ยำบ้านดาวสันความคิดผู้ใดเนี่ยก๊อฟแก๊ป ความคิดผู้ใดยำบ้านดาวนี่
คิดซอยกันเหรอลูก เอา
<laughs> โอ้ยำบ้านดาว
เพราะว่ารอบโควิดรอบบางหันผมก็ขายน้ำตลาดนัดเด้
โอ้บ้านอันอันนี้ชื่อชื่อบ้านดาวบ่โอ้
แม่นฮะ
นี่บ้านดาว
บ้านดาวบ้านดาวครับพี่น้อง บ้านที่ว่าเกสปตาเคยอยู่แตะกอนนะพี่น้องบ้านนั้นครับเนี่ย
แม่นครับ
โอ้หลังไงได้นี่ครับนี่
หลังไงครับ
มานบ่ครับสิฟันดีบ่นี่
พอไม่อยากจะเมา
ฮะ ฮะ
หกเจ็ดงวดติดแต่ด้วยบ้านหลังนี่
โอ้
ถึกนะ
งวด
ดี
โอ
นี้ได้ไปลูก
้
หกหวดดีนะพอ
ดูแลรักษา
ลางกับมี่
บนล่างกับมี่
แสดงว่าดวงสมพงษ์นี่นี่ปกติแล้วเลยเกสเกสพัตตามาอยู่นี่มีแต่วุ่นวายคณะอันนี้มาอยู่ดิ
อันอันเพิ่นมักแบบนี้
เลขเลขที่บ้าน ก็ออก
ฮะ
เพิ่นมักแบบนี้
โอ้สวัสดีครับแม่ปีแบบแม่ปีคนนี้แบบแม่ปีแม่ปี
สวัสดีค่ะ จ้า
คนดัง YouTube ตัวนี่ครับนี่ <laughs> มาขายของแล้วเพื่อนบ่ครับนี่
มาซื้อซอยลูก
เอามาซื้อเป็นไงลูกค้า
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับนี่
มาซื้อซอยลูก
มันไผอยู่น้ำอยู่หม่องนั้นซุมื้อนี่
อยู่หันมีลำเผาแต่ว่าลำเผากลับบ้าน
โอ้แต่ว่าเรากลับมาอยู่น้ำอยู่กับเรามาอยู่ครับโอ
จ้า มาอ้ยู่น้ำคือกัน
โอ้ ในการในการ อันนี้ชุดจักบาทเลยครับแก๊ป
คนละถุงเด้อลูก
อันนี้ยำอะไรเนี่ยอันนี้ยำอะไร
จ้า
มียำกุ้งสดครับกับยำ
อันนี้จะมียำกุ้งสดกับยำ
อันนี้ถุง
รวม
รวมอันนี้ยำรวม
อันนี้ถุงเท่าไหร่
ยำ
นี่
ยำรวม
รวมจะแปด
แปดสิบ
แปดสิบ
สิบบาท
อันนี้อันนี้หกสิบโอ้
ค่ะอันนี้ของแม่ค่ะ
ปกติข้างนอกจะขายร้อยกุ้งสดนี่จะขายร้อยหนึ่งอันนั้นรวมนี่จะประมาณร้อยห้าสิบพันบาทเฮาขายราคา
เออ
ขอบคุณค่ะแม่
ตามบาทเฮา
จ้าลูกขายดีนะลูกนะ
อ้าว ถ้าสมมติว่า
จ้าแม่
เฮงเฮงปังปัง
เอฟไปธุระเนี่ยสมมติว่าเอฟไปธุระแล้วใครจะขายแทนได้ไหมนี่
สาธุค่ะ
นี่ดิ
อยู่ด้วยกันค่ะ
ตอนนี้บอกกันหมดแล้วครับมีสูตรเฉพาะแม่นครับ
โอ้บอกสูตรกันหมดแล้วโอ้
ใครตะขาบไปกันเหรอครับ
กี่คนนะตัวนี้สามคนบ่
อยู่อยู่สี่คนครับ
สี่คนอีกคน
ไหนอีกคนหนึ่งมาไหน
ไปไหนไปใส่วุ
ภาษาระบุ
อันนี้จะอันนี้อันนี้ชื่อเอฟเลยเนาะน้องเอฟอันนี้ชื่ออะไรนะ
ย่านกล้อง ครับผมสวัสดีครับ
ชื่อฮาร์ดบีทครับ
ฮัตบีดแล้วก็ น้องก๊อฟอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
น้ำหวาน
น้องน้ำหวาน
น้ำหวานโอ้
ครับ
สุดยอดสุดยอดพี่น้องพี่ตำมวนเลยเนี่ยเอา เอาของลุงตู่เอายำรวมมิตรนะทะเล
ได้ครับ
ยำ
ได้
ไปแล้วนะลุงตู่
รวมทะเลเอาเอาชุดร้อยหนึ่งเด้อ
โอเคขอบคุณคัรับ
คร บ
แม่ปีไปแล้วนะคะ
ครับผมครับผมครับผมครับครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
โอ้
ครับรถดีๆเด้อแม่
ไปกินไสกินที่สวนบ่
กินที่สวนจ้ะ
อันนี้แม่ยังครับนี่ครับ
แม่ยอน
แม่ยอนบ่เนี่ยอันนี้แม่ปีแม่ยอน
จ้า ไปไปเด้อจ้าเด้อ
เบิ้ง ครับผมครับผมขอบคุณหลายครับ
ไปแล้วค่ะ
ที่ที่แม่นี่สั่งอาจจะผู้อื่นแน่แต่ของมาเท่าไหร่เคยกินเยอะ
พี่น้องเอฟซีสนใจกะ จวดจัดพัดเบิ่มนะพี่น้องยำมันดาวยำกุ้งสด ยำหอยแครงยำเล็บมือนางยำไส้กรอกยำไข่เยี่ยวม้าโอ้โหมีแต่ยำอย่างเดียวพี่น้อง
พี่ใช่ว่า ใช่ว่า เอามาส่งแน่พี่ใช่ว่าเอายำหอย
แสดงว่าแผนก
ยำหอยแครงพิเศษ
แผนกตำเนี่ยมันไม่เห็นหรอครับเนี่ยมีแต่ยำอย่างเดียว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาอื่นมาจะทำตำเพิ่มครับมื้อนี้มื้อนี้
โอ
ซื้อตรงมูเห็ด
ผม้ว่า
บริการบริการบริการ
มื้อนี้ผมว่าผมสิเอาแต่ย่ำก่อน เพราะว่าเอาเอาเท่าละอย่างกับมื้ออื่นอีกทีผมว่าผมสิเอาตำนำเพราะว่าผู้เฒ่าบางคนเขาก็กินย่ำบ่เป็นนะ
เออ อืม โอ้
ไอ้น้ำเชื่อมกับ
หัวหน้าหัวหน้าวงเนี่ยยังไม่มาเอ้ยหัวหน้าหัวหน้าบ้านเห็นไหมชื่อแม่อย่างก็อย่างก็ฮะก็ผิดนะ
ทำเอง
ครูเอ
<laughs> เออคุยเอคุยเอคุยเอเพิ่นกลับบ้านยังไม่มาเลยครับนะครับช่วงนี้กำลังมายากไปยากมายากโควิดครับพี่น้องโอ้คือคือคือพี่น้อง
ยำยั่ว
เปิดเปิดกี่โมงนี่
เปิดตั้งแต่เก้าโมงครับ
ๆเปิดตั้งแต่เก้าโมง
เก้าโมงเช้า
จนถึงหกโมงครึ่งอ่ะ
ถึงทุ่ม
ฮะหกโมงครึ่งก็ปิด
คน หกโมงแรงปิดแล้วครับ
หกโมงแรกปิดแล้วโอ
หรือเรามื้อขัดว่ามันหลายกับ
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งสองทุ่มว่ากันไป
แล้วมันไปตลาดจังไหนบัดนี่
ขี่มอไซค์ไปได้พอไปแต่เช้า
มอเตอร์ไซค์
ไปตอนเช้าโอ
ครับ แมนไปตอน้เช้า
ของคือสิสดซุมื้อพี่น้อง
ของเอามาใหม่สี่มื้อครับมื้อนี้ของเบิดมื้อนี้ไปเอารอบสองแล้วครับ
โอ
ที่หมดอีกแล้ว
้ไปเรียนมาบ่หรือว่าจังไหนนี่
ดูจาก YouTube ครับผม
โอ
แล้วก็ตะกี้ครูเอเพิ่นก็เฮ็ดเป็นนำล่ะ
้
เพิ่นก็ไปขายนำเพิ่นก็เพิ่นก็สอนนำครับ
โอ้โอ้โอ้
ข้าวโพด
คือคือคือ
ได้สูตรน้ำยำมาจากครูเอ
โอ้เข้าท่าละบัดนี้เนาะส่งอันนั้นพร้อมบ่ครับส่งหยังเกาะ
ส่งทั่วบ้านแพง
ตัว <laughs> เออผู้ใดสนใจก็โทรมาก็ส่ง
แม่นฮะ แม่นครับ
ได้ฮอดหม้องโอ้อันนี้เฮ็ดหน้าที่หยังอันนี้
หน้าที่ล้างถ้วย
หน้าที่ล้างถ้วย
ของหนูมัดกรอกใส่ถุงแล้วก็มัดค่ะ แล้วก็ไปส่ง
โอ้ อันน้ำหวานเลยน้ำหวานเฮ็ดหน้าที่หยังกันน่ะ
ล่างถ้วย
ถ้วย
โอ้ล้างถ้วยน้ำหวานล้างถ้วยอันนี้แผนกส่งแผนกใส่ของ
ค่ะส่งพร้อม
อันนี้แผนก
บางมือขี่รถ
แผนก
ทำแผนกปรุง
จนวิน
ย่ำครับซื้อของพร้อมทำทุกอย่าง
โอ้ได้การได้การได้การนะครับผมพี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดอยู่ในบ้านแบบมันมันคนคนมองบ่เห็นบ่ครับพี่น้อง
คือตอนแรกว่าสิไปวางอยู่ใต้ข้างหน้าแต่ว่ารถมันเที่ยวมันก็สิขวางทางเพิ่นนำผมก็เลยว่าอยู่ทางบ้านนี่แหละเดี๋ยวสิเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปทำป้ายแล้วมาติด
เออ โอ้ เอาเอาถามแหน่อันที่ว่าถือซุงวดซุงวดเป็นจังไดคือว่าถือซุงวดมันเป็นจังไดหมายความว่าจังไดฝันบ่หรือว่าจังได
ฝันพอ
ให้เป็นตัวคือแปลเอาเลย
ให้เป็นตัวบางทีให้มาสี่ตัวกับมาบวกกันจังซี่นะ
โอ้
แดงจริงคืงบ่
อีหลีครับ
ไปอุบลกันนะบ่อุบล
ใกล้ใกล้ใกล้สิฮอดมื้อจังจังให้บ่จังได
บางทีไก่หอดมือเนาะ
แกหอนมือ สวัสดีพี่พาชี
ไก่มือสองมือจังซี่ฮะ
โอ้สิว่าโอ
พี่กับมือคืนเดีย้วเลยส่งให้บอส
บางทีบางงวดก็เป็นที่แต่บางงวดที่เป็นแบบว่า
ส่งให้บอสบ่เท่า
ดลจิตดลใจอยากให้แบบว่าอยากซื้อตัวนี้
อืม
สั่งได้เลยนะคะพี่แมง
มันก็ถือเองแต่ว่าผมบ่ค่อยซื้อผมบอกผู้อื่นแต่ถ้าผมซื้อเองมันสิบ่ถือ
โอ้โอ้เดี๋ยวใกล้สิฮอดมื้อจังมา
งวดนั้น
มาถามครับพี่น้อง
งวดนั้นผมฝันว่าเขาให้เลขมาสองสองเจ็ดเอ้ยสองเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะ
แมน
แล้ววันนี้ผมก็เลย เออมันสิออกเก้าเจ็ด
อืม
มันก็มันก็เลขที่เพิ่นบอกมาแล้วก็เลขเลขตะของมักพร้อมหนึ่งเก้ากับเลขทะเบียนทะเบียนบ้านตะของอีก
โอ
ทั้งบนทั้งล่าง้
ถือทั้งบนทั้งล่างเลย
บางทีมันก็เป็นแบบเลขดลใจให้เราคิดพ้อจังซี่นะ
โอ้โอ้โอ้
หนึ่งหนึ่งแปดแปดรอบงวดมันก็
ขอบคุณพี่ชัยค่ะยำรวมสองร้อยบาทไปส่งบอสค่ะ
อืม โอ้ถ่ายทอดสดได้เหรอเนี่ย
เป็น
ใช่ค่ะ
อืมอัน
บอสอยู่ไหนเนี่ยบอสไม่ได้อยู่บ้านนะ
บอสอยู่ไหน
เฮ้ยบอกว่าออกไปกินข้าวไปกินข้าวที่ไหนถามถามนี่ว่าบอสอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้หนูไลฟ์สด
เพราะลุงตู่ไปหาว่าจะทำคลิปเมื่อกี้ไม่เจอ
เพราะว่าพี่พี่ชัยบอกว่ายำรวมสองร้อยไปส่งบอสโจ
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวผมทำไปให้ไปให้เรามากก่อนก็ได้ตอนแรกๆต้องเอาไปให้เราก็ได้ครับ
เออเออเออ อืมโอ้เป็นตะคือพี่น้องเป็นตะได้การได้การ
อีดีครับตอนนี้
ตอนเย็นๆนะคะ
ได้การ
พี่แหม่ม
เดี๋ยวถ่าแต่ผมทักหาแล้วก่อน
ขอบคุณพี่แหม่มขอบคุณพี่ชัยด้วยนะคะ
อืม อันนี้ไลฟ์สด YouTube หรือ Facebook นี่
บอกอันนี้ Facebook ครับ
เฟซบุ๊ก
โอ้
ไลฟ์สดสามเทียแล้วครับว่าแล้วจ้าเทียเทียแรก
เออ
เทียแรกไปไปอั่นเพน
มีหอดแฟนคลับหอดสั่งมัดถวายเพล
สั่ง
โอ
สั่งไป้
ดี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 
สั่งไปเฮ็ดเพนก็ได้เด้ค่ะที่แรกไลฟ์สดไปเฮ็ดเพนมาแล้วรอบสองมาไลฟ์สดของเบิดไปซื้อของ
เออเออ ปลา
อันนี้คือรอบที่สาม
อันอันนี้อันนี้อันนี้ขออนุญาตถามได้ไหมเนี่ยหุ้นกันสี่คนหมดหรือว่ายังไงหรือว่าเป็นยังไงหรือว่าจ้างกันยังไงไม่เข้าใจเลย
ก็
เราเริ่ม
ก็มีเงินกองมีเงินกองกลางอยู่ครับแล้วก็หุ้นซอยกันครับจั่งซี้
แม่ค่ะ
โอ้มีเงินกองกลางอยู่แล้วโอ้โอ้
แม่นครับ ก็เลยแบบเออไหนๆของมันก็พวกของใช้มันมีอยู่แล้วเราก็แค่ลงทุนแค่สิ่งของมาขายซื่อๆจั่งซี้นะฮะ
โอ้
ก็ลงทุนบ่หลาย
สุดยอดสุดยอด
แต่ก็พอได้มื้อละร้อยสองร้อยก็พอได้ค่ากับข้าวแต่ละมื้อมันก็ยังไคแหน่ครับ
เออแม่นแม่นแม่น ขอให้ร่ำให้รวย
นะโอ้ขอบคุณครับ
เจริญเจริญเจริญรุ่งเรืองเด้
ครับ
อโอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องนะครับงามเศรษฐกิจจังซี่ก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องรายการรายการโอ้
ขอบคุณลุงตู่นะครับผม
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมครับผมเดี๋ยวเอาให้มันฮอดสิบนาทีก่อนยังไม่ฮอดสิบนาทีอยู่ <laughs> โอ้
<laughs> เยี่ยมชมบ้านก่อนก็ได้
เยี่ยมบ้านอะไรเคยเคยเห็นแล้วเพราะว่าเกสพัตตาเคยมาอยู่แล้วแต่ว่าตอนช่วงที่ว่าเกสพัตตาอยู่นี่บ่กล้าบ่กล้าขึ้นเทิงไง
อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวนี้อันนี้พวกผมก็อยู่ทางเทิงเด้
เขาว่าเขาย่านเขาว่าไง
บ่มีหยังเลยครับบ่
มันไม่มีอะไรน่า
อันนี้อันนี้
มีหยังบ่มีหยังเลย
กลัว
ได้เอาอะไรถวายไหมเวลาวันศีลวันพระได้ทำอะไรไหม
ผมก็
ไปส่งโดมเลย
ส่วนมากผมบ่ค่อยได้ถวายอิหยังหรอกแต่ว่าผมสิมีหิ้งพระผมมีพระมีอิหยังอยู่เทิงเรือน
อ๋อให้เอาไปส่งที่โดมเลยใช่ไหมคะพี่ชัยสวัสดีเสียออฟค่ะ
โอ
มีพ้ระมีองค์ปู่องค์พ่อจั่งซี้นะผมก็อัญเชิญมาอยู่จั่งซี้นะ
โอ้ โอ้
ส่วนมากผมสิได้นำองค์พ่อพระพิฆเนศครับผมผมนับถือเลาจั่งซี้นะ
แสดงว่าเอฟจะไม่กินเนื้อ
ไม่กินเลยครับไม่กินเม่นบ่แตะเลยครับ
อ่า เออรักษาได้มันก็ดีเลยสุดยอด
คือจั่ง บางที บางทีเราแบบว่าถวายเลาไหว้แต่กี้ผมมีเวลาผมไหว้เพิ่นตลอดเลยนู่นรถบอสพู้นไปแล้วพู้น
อ๋อคืนนี้จ้า
เออ
<laughs> ผมไหว้เพิ่นตลอดบัดนี้
นั่งไงบอส บอสไปแล้ว
ผมขอเลาเลาก็ให้ตลอดคือจั่งมื้อคือว่ามื้อเปิดวงพ่อผมขอมาลัยส่ำนี้เด้อพ่อผมลงกรุงเทพผมขอส่ำนี้เด้อผมได้ตามเป้าตลอดเลยอันนี้เป็นความเชื่อวิจารณญาณแต่ละบุคคลเนาะแม่นครับ
โอ้ เชื่ออยู่ดอกเพราะว่าเพราะว่าคนใดถือได้ได้อีหลีเดะ
แม่นครับ
อ่าส่วนมากน่ะเขาถือบ่ได้มันน่ะขอบ่ได้อันนี้
แม่นครับแต่แต่งวดตอนช่วงที่เราออกงานล่าสุดตอนโควิดพวกผมกลับบ้านนี่ผมฝันเห็นท่านองค์สีขาวเลยเดะ
ครับ
แล้วก็ฝันเห็นท่านก่อนมื้อหนึ่งมื้อต่อมาเพิ่นให้เลขหกหนึ่งห้า
อืม
บัดนี้มันออกหนึ่งห้าบ่ได้ซื้อจักบาท
โอ
ห้กห้าหกมันออกเก้าห้าบัดนี้หกกับหกก็เป็นเก้าโอ้ยทั้งบนทั้งล่างผมผมเสียดายบักคัก
สุดยอดสุดยอดพี่น้องงวดหน้างวดหน้าเด้อใกล้สิฮอดมื้ออย่าลืมเด้อ
แม่นได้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 เลย
เดี๋ยวสิมาหาใหม่ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องถ่ายทอดสดจักหน่อยแล้วก็ให้พี่น้องมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง
ได้เลยครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่เนาะ <laughs>
บ่เป็นหยังแต่ว่าถือว่าว่าจั่งซี้แสดงว่ามีลุ้นอยู่แล้วคันว่าจั่งซี้นี่
แม่นครับ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเชื่อถือเพราะว่า เอฟ ถือได้นะ
แม่นครับ
เออเออเออ
มันขึ้นอยู่นำใจเราล่ะนำล่ะเราเราเราถวายเพิ่นซุมื้อเราถวายเพิ่นดู๋เพิ่นก็ให้เราดู๋จั่งซี้นะ
แม่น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  ครับผมครับผมมาได้อพี่น้องมาอุดหนุนนะพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลกัน
อยู่บ้านแพครับซอยผ่านผ่านบ้านหนองโกก่อนฮอดทางโค้งหนึ่งร้อยเมตรครับผม
เออแซ่บแซ่บ จักแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวลุงตู่สิไปซิมมาก่อนครับพี่น้องตอนนี้
แซ่บแน่นอนการันตีปลาแดกแซ่บปากแดง
เออการันตีได้บ่ <laughs> แซ่บปากแดงอีกต่างหาก
แม่นครับ
อันนี้เด้อน้ำหวานเอ้ยได้ล้างถ้วยจักใบแล้วมื้อนี้
โอ้ย หลายกะละมังล่ะค่ะ
หลายกะละมังแล้วผู้ใดมานั่งกินอยู่นี่คือสิได้ล้างถ้วยมีคนมานั่งกินอยู่บ่ก็มีโต๊ะ
พรุ่งนี้ถวายเพลถวายเพลพรุ่งนี้เอากี่ชุดครับพี่ชัย
ก็ ของใส่แล้วก็ล้างเลย
โอ
วันนี้ส้องร้อยไปส่งที่โดม
สะอาดสะอ้านพี่น้องรับประกันความแซ่บครับฝีมือการันตี
สวัสดีพี่ต้นค่ะ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณอ่าทีมงานบ้านดาวหลายครับที่ให้ลุงตู่มาสัมภาษณ์ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้มีมียูทูบเบอร์มารีวิวอาหารผมเด้
แล้วก็ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับ สุขุสุขคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเบิ่งแล้วมแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
ับ
ะ